ถ้าดูในอันดับของการแข่งขันสกอตติชพรีเมียร์ชิพการได้เห็นเรนเจอร์สอยู่อันดับที่เหนือกว่าเซลติกมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากมายเพราะถ้าเรามองย้อนไปสมัยก่อนก็มีแค่2ทีมนี้ที่ห้ำหั่นเพื่อแชมป์ลีกสูงสุดกันมาอย่างยาวนานแต่ถ้าได้มองไปถึงตัวเลขคะแนนที่ออกมาหลังจากผ่านการแข่งขันมาร่วม6เดือนในซีซั่นนี้มันน่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับที่เรนเจอร์นั้นมีคะแนนนำอันดับ2อย่างเซลติกถึง23คะแนนแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าทีมของสตีเว่นเจอร์ราร์ดอยู่3เกมถ้านับว่าพวกเขาสามารถเก็บเกมตกค้างได้ทั้งหมดก็จะตามหลังอยู่ที่14คะแนนอยู่ดีซึ่งต้องถือว่าสูงพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับช่วงโปรแกรมที่เหลือในเฟสแรกอีกเพียง8เกมเท่านั้นฤดูกาลที่แล้วเซลติกของนีลเลนนอนชนะเรนเจอร์ไปด้วยแต้มห่าง13คะแนนเมื่อตัดจบที่นัดที่ 29-30 ด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 โดยคิดคะแนนเฉลี่ยแล้วแชมป์เก่านั้นอยู่ที่ 2.67 ส่วนทีมของเจอร์ราร์ดนั้นอยู่ที่ 2.31 คะแนนแต่มาในซีซั่นนี้นะครับทุกคนเริ่มมองเห็นภาพกันแล้วว่าแชมป์นั้นมีโอกาสเปลี่ยนมือพอสมควรเลยทีเดียวและน่าจะตกเป็นของเรนเจอร์ค่อนข้างสูงโดยฟอร์มการเล่นและรวมถึงคะแนนที่มีอยู่ในตอนนี้อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เจอร์ราร์ดผ่านพ้นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้กับเดอะเกิร์สมาได้อย่างไร้ที่ติวันนี้ทีมงาน FootballMax มีคำตอบ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับ ข้อแรก Rangers ไม่ยอมแผ่วสถิติที่ออกมาของเรนเจอร์ในฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะครับเมื่อเขาแพ้ไปเพียงนัดเดียวชนะได้ถึง30เกมและเสมอเพียงแค่5นัดเท่านั้นเกมที่แพ้ก็คือการตกรอบฟุตบอลลีกคัพสกอตในรอบ8ทีมสุดท้ายให้กับเซนต์เมียเรนขณะที่ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกพวกเขายังอยู่ในกลุ่มแข็งที่มีทั้งเบนฟิก้าสตองดาลีแอดและเลสปอตนันพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครอยู่ดีผลงานในเกมลีกพวกเขาชนะได้ถึง22จาก25เกมและเสมอไปเพียง3เกมเท่านั้นยิงได้ถึง65ลูกและเสียไปเพียง7ประตูนับตั้งแต่เสมอกับฮิเบอร์เนียน2-2ในวันที่20กันยายนปีที่แล้วพวกเขาเก็บชัยชนะได้14นัดรวดและเสียอีกแค่5ประตูเท่านั้นและแน่นอนว่ามันรวมถึงเกมโอเฟิร์มดาร์บี้ที่พบกับเซลติกอีกด้วยพวกเขาชนะได้ทั้ง2เกมไปกลับและไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งตลอดกาลเลยสักเกมนี่มันคือฟอร์มการเล่นที่สุดยอดและนอกจากพวกเขาจะกำลังพุ่งไปหาแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ10ปีอย่างไม่หยุดยั้งพวกเขายังจ้องทาบสถิติของเซลติกกับการเป็นแชมป์ไร้พ่ายในยุคของเบรนแดน โรเจอร์สที่ทำไว้เมื่อฤดูกาล 2016-2017 อีกด้วย ข้อต่อมาความเหนียวแน่นในเกมรับเอาเข้าจริงๆแล้วถ้านับถึงเรื่องของคะแนนพวกเขาเองก็มีแต้มห่างจากซีซั่นที่แล้วอยู่9คะแนนเท่านั้นซึ่งมันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนักแต่อย่างที่ได้เกริ่นไปว่าปัจจุบันเรนเจอร์โดนยิงไปเพียงแค่7ประตูในฤดูกาลนี้คอนเนอร์โกสันเซนเตอร์แบ็กวัย28ปีที่นอกจากสร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวรับแล้วยังสามารถทำประตูช่วยทีมได้อีกด้วยขณะที่เจมส์ทาวเนียฟูลแบ็กกัปตันทีมก็เป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยทั้งเกมรับและเกมรุกปัจจุบันเป็นดาวซัลโวลีกอยู่ที่จำนวน11ประตูแต่นั่นอาจจะไม่ใช่ประเด็นนะครับสิ่งสำคัญคือทีมนั้นทำสถิติเก็บคลีนชีทได้ถึง7เกมติดต่อกันนับตั้งแต่เกมนัดเปิดซีซั่นยาวนานสุดในรอบ114ปีของลีกเลยทีเดียวรากฐานของความสำเร็จนั้นคือความสม่ำเสมอของการส่งตัวผู้เล่นลงทำการแข่งขันโกสันทาวเนียและแบ็กซ้ายอย่างบอร์นาเบริซิตได้ลงเล่นทุกนัดในฤดูกาลนี้ขณะที่เลออนโบเลกันและฟิลิปเฮลันเดอร์เป็น2เซนเตอร์ที่คอยสับเปลี่ยนกันเพื่อความสดเสริมในเรื่องของเกมรุกอีกสักหน่อยนะครับซีซั่นนี้ทีมไม่ได้หวังพึ่งอัลเฟรโดโมเรรอสอีกต่อไปแล้วฤดูกาลที่แล้วมีนักเตะเพียงแค่5คนนะครับที่ยิงในลีกได้ถึง4ประตูแต่ในซีซั่นนี้มีผู้เล่นถึง8คนด้วยกันที่ทำได้เกิน4ลูกในลีก ข้อที่ 3 คู่แข่งอย่างเซลติกฟอร์ม drop ลงไป นิวเลนนอนปัจจุบันยังคงเป็นกุนซือของเซลติกอยู่นะครับ แต่เขาเองก็มีกระแสที่จะโดนปลดอยู่เช่นกัน แน่นอนนะครับมันแสดงถึงผลงานต่างๆที่ตกลงไปจากเดิม ซึ่งมันเห็นได้ชัดจากการดวลกับเรนเจอร์สในศึกโอลด์เฟิร์มดาร์บี้ที่พวกเขาแพ้ให้ถึง 2 เกมที่เจอกัน เซลติกนั้นเจอปัญหาเรื่องของโควิด -19 ในช่วงต้นซีซั่นหลังจากที่โบลี่โบลินกาลีเอ็มบอมโบที่ปัจจุบันถูกอิสตันบูลยืมตัว เดินทางไปสเปนในช่วงเดือนสิงหาคมอย่างผิดกฎส่งผลให้ทีมนั้นต้องทำการเลื่อนเกมกับอาเบอร์ดีนในช่วงพักเบรกทีมชาติ และมีนักเตะติดไวรัสเพิ่มอีกหลายราย การขาดผู้เล่นไปหลายต่อหลายคน ส่งผลให้พวกเขาแพ้ให้กับเรนเจอร์ในวันที่ 17 ตุลาคมคาเซลติกพาร์คบ้านของตัวเอง ในเกมฟุตบอลยุโรปหลังจากที่แพ้รอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาก็ร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกต่อด้วยการชนะเพียงแค่นัดเดียว จมสู่บ๊วยของกลุ่มอย่างน่าผิดหวังแม้ว่าเกมยุโรปอาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายของทีมซะทีเดียว แต่การพ่ายแพ้ให้กับสปาร์ตาปราก 1-4 ทั้ง 2 นัดเหย้าเยือนมันแสดงให้เห็นถึงเกมรับที่รั่วเหลือเกิน มันกลายเป็นปัญหาภายในทีมอย่างชัดเจน ปัญหาการเล่นเกมรับมันส่งผลต่อเนื่องมาโดยตลอด ผลงานในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของพวกเขานั้นย่ำแย่อย่างมาก ชนะได้เพียง 2 เกมจาก 12 นัดเสียไปถึง 28 ประตู มันเป็นฟอร์มที่แย่ที่สุดในรอบกว่าทศวรรษ และแม้ว่าพวกเขาจะกระเตื้องขึ้นมาในช่วงเดือนธันวาคม ชนะ 6 เกมติดต่อกันหลังจากนั้น แต่แต้มมันก็เริ่มห่างเข้าไปเรื่อยๆ และหลังจากที่แพ้ให้กับคู่ปรับตลอดกาลในการเจอกันหนที่ 2 เมื่อวันที่ 2 มกราคม พวกเขาก็เสมอมาต่อเนื่องอีก 3 เกมติดต่อกันส่งผลให้ตารางคะแนนนั้นห่างจนสุดกู่จนถึงปัจจุบันนี้ ข้อสุดท้ายการเป็นพระรองมาตลอด 10 ปีเป็นระยะเวลา 9 ฤดูกาลแล้วนะครับที่เซลติกคว้าแชมป์มาแบบผูกขาดเรนเจอร์ต้องเผชิญกับทั้งการเป็นพระรองรวมถึงการต้องตกชั้นไปหลายต่อหลายปี กว่าจะกลับมาได้ก็ต้องก่อร่างสร้างตัวเพื่อไล่ตามคู่ปรับของพวกเขาให้ทัน สถานะการเป็นผู้ล่านั้นมักจะร้อนแรงเสมอ 2 ซีซั่นที่ผ่านมาเรนเจอร์มักจะตกม้าตายด้วยตัวเองอยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่นในฤดูกาลที่แล้วจาก 30 เกมที่เตะกันไปในช่วง 9 เกมหลังสุดทีมของเจอร์ราร์ดนั้นเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 4 นัดแพ้ไปถึง 3 เกมในซีซั่น 2018-2019 พวกเขาก็มีช่วงเวลาที่เล่นดี ในซีซั่น 2018-2019 พวกเขาก็มีช่วงเวลาที่เล่นไม่ดียาวๆตั้งแต่เดือนธันวาคมไปถึงเดือนมีนาคม 17 นัด ชนะได้เพียง 8 เกม ขณะที่เซลติกนั้นไม่แผ่วเลยเหมือนกับที่เรนเจอร์เป็นอยู่ในปีนี้ แต่ในปัจจุบันความกระหายความกดดันของพวกเขานั้นมีมากเกินคำบรรยาย แม้ว่านักเตะจะไม่ได้เป็นชุดเดียวกันกับเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่พวกเขารู้ดีถึงการรอคอยของแฟนบอลนะครับและคาดหวังว่าจะหยุดไม่ให้เซลติกได้แชมป์ลีก 10 สมัยซ้อนเพราะมันจะกลายเป็นสถิติใหม่ของประเทศอีกด้วย เซลติกเคยเป็นแชมป์ลีก 9 ปีติดต่อกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในยุค 1966 ถึง 1974 และใน 9 ปีที่ผ่านมาก่อนจะถูกเรนเจอร์หยุดสถิติไว้ทางเรนเจอร์เองก็เช่นกันพวกเขาก็เคยเป็นแชมป์ 9 ปีติดตั้งแต่ปี 1989 ถึง 1997 ก่อนที่จะถูกเซลติกหยุดสถิติไว้ที่ 9 ปีด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นมันจะเป็นการเบรกเซลติกให้หยุดทำเนียบแชมป์ไว้ที่ 51 สมัยขณะที่พวกเขายังคงเป็นผู้ครองแชมป์สูงสุดปัจจุบันอยู่ที่ 54 สมัย ซึ่งถ้าในปีนี้พวกเขาทำได้ก็จะเป็น 55 นำหน้าเซลติกอยู่ 4 หนด้วยกัน แรงจูงใจที่มีมากมายเต็มไปด้วยการต่อสู้ในวันนี้เรนเจอร์กำลังทำมันได้นะครับกับแผนงานที่พวกเขาสร้างกันมาปลุกปั้นกันมาตลอด 3 ซีซั่นนำโดยผู้จัดการทีมที่มีชื่อว่าสตีเว่น เจอร์ราร์ดก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะ สามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax